ทุกคนข้าวหมกหาดใหญ่ไก่ทอดวานิต้าไก่ทอดวานิต้าทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มอะไรก่อนดีนี่ฮะมันจะมีหอมทอดนะฮะทุกคนหอมทอดจะมีอันนี้เป็นแนวอาจจะกรุบกริบอันนี้อาจจะเป็นหอมทอดหน้าตาทำไมต่างกันนะ ต่างกันหรออันนี้ทำไม ต่างกันเหมือนกันไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะอ่ะข้าวเหนียวไก่ทอดต้องนุ่มนะฮะทุกคนนี่นุ่มจริงฮะนุ่ม อ่ะ หอมต้องกรอบไม่ผสมแป้งนะ อืม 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 กรอบจริงอ่ะทุกคน อืม อร่อยมาก สุดยอด ทีนี้มาดูไก่กับน้ำจิ้มทุกคน นี่น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน จะบอกให้ นี่ไก่นะกินแบบนี้นะอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ โอ้โหไก่ร้อนมากดูสิ ทอดสดๆร้อนๆไม่เป็นของเก่านะฮะน้ำจิ้มแบบอร่อยกว่าทุกเจ้าที่เราเคยกินนะเนี่ย มันมีความนัว หวานๆเปรี้ยวๆหน่อยอร่อย ทุกคน สุดยอด ข้าวเหนียวมาจิ้มกับน้ำจิ้มก็ได้นะ สะใจฮะ นี่ หน้าตาหอมทอดจะกรอบอย่างนี้ฮะ อร่อย น้ำจิ้มอร่อยมาก มันดูข่าวไปด้วย เป็นโรงแรมที่แบบเลิศมากนะฮะตำนานเก่าแก่ เพราะว่า ถ้าดูเผินๆเนี่ย จะไม่เห็นนะฮะต้องแบบ โชคดีนะฮะถึงจะได้มาพักที่นี่ <laughs> เพราะว่าเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ทำเลทอง ตลาดกิมหยงเดินไปเนี่ยหากินเหนียวไก่ทอดวานิต้า แล้วก็ ข้าวหมกเดี๋ยวกินข้าวหมกด้วย อร่อย จะถามเขาแล้วนะ ไม่ได้โต้รุ่งหรอกขายสักเที่ยงคืน น้ำจิ้มทำให้ไม่เลี่ยนนะเพราะว่า ข้าวเหนียวไก่ทอดบางเจ้าเนี่ยเขาจะเน้นหวาน แต่อันเนี้ย เขามีความเปรี้ยวหน่อยๆมีความอร่อยมาก อร่อย ข้าวเหนียว ดูข้าวเหนียวไก่ ร้อนมือเลยทุกคน เดี๋ยวกินข้าวหมกกันทุกคน สะใจ อร่อยมาก ไก่แบบว่าสดมาก สดมากไม่มีกลิ่นคาว นุ่มด้วยค่ะ อร่อย มากิมหยงเนี่ย ซอกซอยจะมีของขายอยู่นะ แล้วถ้าไปหาดใหญ่ในเนี่ยเขาจะทั้งแถบ ด้านซ้ายขวา ด้านขวาก็จะเป็นวัด หาดใหญ่ในที่มีพระนอนที่สวยที่สุดนะฮะ ก็จะเป็นตลาดนัดตอนเช้าๆจริงๆวันนี้วันพุธเนาะ ก็มีตลาดนัดตรงตลาดเจ้าพรหมนั่นก็แบบมีขนมอะไรเยอะมากเป็นตลาดนัดทุกวันพุธแต่ถ้าเป็นตลาดนัดเช้าตรงหน้าวัดหาดใหญ่ตรงซอกซอยถนนริมคลองอ่ะ นะฮะจะเยอะทุกวันนะนั่นเป็นตลาดนัดทุกวันตอนเช้าๆจะมีของเยอะมาก มีของสดๆผลไม้ นะ ผักผลไม้ปลา อร่อยมากทุกคนป้อน
ยังไงมันเป็นยังไงยังไงก็
ทีนี้มากินข้าวมันไก่ทุกคน
กลัวอย่างเดียวไงทำอะไรก็ไม่ได้ อะไรคนแก่ก็ไม่ได้ อะไรหมอก็ไม่กล้าไป
ข้าวมันไก่ ข้าวหมกไก่ เอ๊ะเขายืมหยิบน้ำจิ้มให้เราไหมอะ ใช่ไหม หรือเปล่าไม่เป็นไรกินอย่างนี้แล้วกันเนาะ เอาน้ำจิ้มไก่ไปเขาคงใช้น้ำจิ้มเดียวกันไหม น่าจะเนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ นะฮะ กินอย่างนี้เลยง่ายๆทุกคน นี่ฮะ ดูสิ หอมมากหอมเครื่องเทศทุกคน เขาลืมน้ำจิ้มให้เรานะเนี่ย จริงๆมันต้องมีน้ำจิ้มน้ำเขียวๆเขียวๆจำได้ไหม เดี๋ยวเราค่อยไปเอาก็ได้ กินไปก่อน หอมกลุ่นเลยทุกคน หอมเครื่องเทศสุดยอด ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้ อร่อยอยู่แล้วเหมือนกับใส่มาให้แล้ว รสมาก อร่อยมากทุกคน สุดยอด อร่อยมากทุกคนจ๋า สุดยอดของความอร่อยเห็นไหมใกล้หมดแล้วทุกคน อยากจะกรี๊ดดังๆว่ามันอร่อยจริงอร่อยแจ ของแท้แน่นอนนะทุกคน อร่อยมาก อ่ะป้อนทุกคนป้อนข้าวหมก ข้าวหมกหอมมากไก่แบบนุ่มมากทุกคน